พลเอกประยุทธ์เนี่ย ถูกถอดออกไปจากสมการทางการเมืองเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ ศาลรับคำร้องแล้วก็สั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่นะครับก็รอวันที่จะ สลายไปไม่ว่าพลเอกประยุทธ์จะ อยู่ต่อหรือออกไป พลังอำนาจของพลเอกประยุทธ์เนี่ย อ่อนตัว ลงมาก ไม่ไม่มีเหมือนเดิมแล้ว คือมันเหมือนกับคนที่มีมลทินไปแล้วจะทำให้ ไอ้เสถียรภาพของรัฐบาลเนี่ยมันก็จะสั่นสะคลอนคลอนแล้วมันก็จะทำให้บรรดาพรรคการเมืองต่างๆเนี่ย ต่างก็พยายามใช้พลังอำนาจของตนเองที่อยู่ในรัฐบาลเนี่ยกดดันเพราะทุกทุกกลุ่มทุกพรรคเนี่ยก็มีการคาดการณ์กันว่า จะมีการยุบสภา ในไม่ช้าคือไม่ว่าถ้าพลเอกประยุทธ์อยู่ต่อเนี่ยก็ประเมินกันว่าน่าจะเป็นเดือนธันวากระแสของอำนาจเนี่ยมันแยกเป็นสองทาง เพราะงั้นเนี่ยมันก็จะเกิดการต่อสู้กันซึ่งเป็นการต่อสู้กันระหว่างกลุ่มอำนาจของเขาเอง
การไม่รู้จักพอ ของพลเอกประยุทธ์นั้น จะนำพาไปสู่การเปลี่ยนแปลงทุกเรื่อง และผมเชื่อว่าการอยู่หรือไปของพลเอกประยุทธ์นั้น จะทำให้ความจริงได้ปรากฏทุกสถาน วันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าราศีจะไปจับที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ลงทุนเนี่ยนะครับ ชีวิตนี้ใครไม่เคยเห็นพลเอกประวิตรใส่กางเกงยีนก็จะได้เห็น ขยะที่ซุกไว้ใต้โคลนนั้น ผมว่าจะหนักกว่าทุกรัฐบาล ไม่รู้ว่าตั้งแต่นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี จะต้องมีใครต้องเข้าคุก มีใครต้องหลบหนีไปต่างประเทศกันบ้าง ประเทศไทยเราไม่เคยมีนายกขาดตอน แต่ประเทศไทยนั้นได้ขาดตอนมาแปดปีแล้ว ล้มเหลวทุกด้านโดยสิ้นเชิง ไม่เห็นอนาคต
วันนี้สถานการณ์เข้มข้นร้อนแรงนะครับแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่หลายคนก็เริ่มจับตามองกันนะครับว่าอนาคตของพลเอกประยุทธ์จะเป็นยังไงเพราะอย่างยิ่งเรื่องของคดีแปดปีหรือว่าการลงพื้นที่ของรักษาการนายกการขับเคี่ยวกันของพลเอกประยุทธ์กับพลเอกประวิตรนั้นดูเหมือนจะดุเดือดแล้วก็ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับสถานการณ์วันนี้ดูเหมือนกับว่าระเบิดเวลาทางการเมืองถอยหลังสู่วันที่สามสิบเต็มเหนียวแล้วแล้วก็เป็นการถอยหลังที่หลายคนก็ลุ้นกันนะครับแน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ลุ้นว่าศาลรัฐธรรมนูญจะตัดสินให้พลเอกประยุทธ์นั้นไปต่อไม่ได้ขณะที่เครือข่ายพลเอกประยุทธ์นั้นทุกคนก็คงหวังว่าขอให้พลเอกประยุทธ์ไปต่อได้นะครับจะไปต่อได้แบบไหนเดี๋ยวเราจะมา คุยอย่างละเอียดกันแต่สถานการณ์แบบนี้เป็นสถานการณ์ที่ในความเป็นจริงเหมือนกับรัฐบาลได้เป็นสุญญากาศไปเรียบร้อยแล้วนะครับไม่มีนายกตัวจริงรักษาการนายกก็ไม่ใช่นายกตัวจริงอยู่ดีนะครับตัวอย่างของการเกิดสุญญากาศของการทำงานของรัฐบาลพูดง่ายคือปัญหาน้ำถ้าท่านผู้ชมสังเกตให้ดีปัญหาน้ำท่วมรอบนี้ร้อนแรงรุนแรงนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำท่วมแทบทุกจังหวัดนั้นเหมือนกับรัฐบาลไม่มีอยู่แล้วในประเทศนี้ถ้าไม่มีกทมและกทมไม่มีผู้ว่าชื่อชัชชาตินั้นอาจจะพูดได้ว่าปัญหาน้ำท่วมที่คนไทยเผชิญอยู่นั้นไม่มีบทบาทของรัฐบาลมาทำอะไรเลยบางคนอาจจะบอกว่าก็เห็นพลเอกประวิตรกับพลเอกอนุพงศ์ไปลงพื้นที่กรณีกทมไม่ใช่หรือแต่นั่นเพราะว่ากทมมีผู้ว่าชื่อชัชชาตินะครับแต่หากท่านผู้ชมสังเกตพื้นที่อื่นเราไม่เห็นการลงพื้นที่ในลักษณะเดียวกันแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นสถานการณ์ที่รัฐบาลดูเหมือนจะหายวับไปโดยปริยายนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์ที่หลายคนก็เริ่มมองว่าข้าราชการบางส่วนเริ่มเกิดภาวะของเกียร์ว่างนะครับเพราะสถานการณ์ที่ไม่มีใครรู้ว่าใครจะเป็นนายกของประเทศต่อไปในวันที่ สามสิบ นั้นเป็นสถานการณ์ที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับปัญหาตอนนี้คือพลเอกประยุทธ์จะอยู่รอดต่อไปได้หรือไม่นะครับบางคนประเมินแบบนี้ว่าถ้ามองในแง่ดีพลเอกประยุทธ์อาจจะไปต่อไม่ได้นะครับทำไมถึงบอกว่าการมองแบบนี้เป็นการมองในแง่ดีเพราะว่ามีการประเมินกันอย่างนี้ว่าพลเอกประยุทธ์สถานการณ์ตอนนี้นะครับอารมณ์ของสังคมตอนนี้สภาพพลเอกประยุทธ์ตอนนี้ร่อแร่เต็มทีนะครับการเอาพลเอกประยุทธ์ลงนั้นวิธีที่ง่ายสุดคือศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่ง แปด ปีไปนะครับแล้วก็เป็นเสมือนการพาดบันไดพลเอกประยุทธ์ไต่ลงจากหลังเสือนะครับไม่ต้องเผชิญความเสี่ยงทางการเมืองอีกต่อไปนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ร้ายมันก็เป็นการ ทำลายความฝันของพลเอกประยุทธ์ที่ในทำเนียบรู้กันมาหนึ่งปีแล้วว่าความฝันของพลเอกประยุทธ์นั้นต้องการจะพังงาดเป็นผู้นำระดับโลกนะครับถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารคาริสมาแต่ความต้องการเป็นผู้นำระดับโลกนั้นเต็มเหนี่ยวในหัวใจดังนั้นโอกาสของการเติมเต็มความปรารถนาที่จะเป็นผู้นำระดับโลกถึงแม้จะมีปัญหาเรื่องการสื่อสารภาษาสากลก็คือต้องเป็นประธานจัดการประชุมระดับโลกที่ชื่อว่าเอเปกให้ได้นะครับเส้นทางพลเอกประยุทธ์นั้นต้องการจะสร้างเกียรติประวัติให้กับตัวเองแบบนี้ดังนั้นถ้าเกิดมีอันเป็นไปก่อนเอเปกฝันสลายนะครับหรือว่าถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินพลเอกประยุทธ์นั้น เป็นนายกนะครับตั้งแต่ปี หกสิบ นะครับตั้งแต่รัฐธรรมนูญบังคับใช้ก็แปลว่าพลเอกประยุทธ์จะมีโอกาสเป็นนายกต่อไปได้อีกสองปีคือปี หกแปด แต่การให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกจนถึงปี หกแปด ก็คือการฆาตกรรมพลเอกประยุทธ์โดยปริยายเพราะว่าในปีหน้าก็จะต้องมีการเลือกตั้งและกกต.ก็เริ่มมีการประกาศข้อห้ามข้อควรระวังของผู้สมัครสสไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นนั้นคงไม่มีพรรคการเมืองไหนบ้าจี้เสนอประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเพื่อประกาศกับประชาชนว่าขอให้เลือกพรรคผมแล้วพรรคผมจะหนุนประยุทธ์เป็นนายกสองปีหลังจากนั้นเราจะมีการหานายกใหม่นะครับการหาเสียงแบบนี้ไม่มีทางเกิดดังนั้นถ้าเกิดมีการบอกให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกจนถึงปีหกแปดได้ นั่นก็คือการสังหารพลเอกประยุทธ์ทางการเมืองโดยปริยายนะครับทางเดียวที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์อยู่ยาวตามความปรารถนาก็คือต้องเป็นนายกนะครับจนถึงปี เจ็ดสิบ แต่คำถามคือจะเป็นได้หรือไม่ท่านผู้ชมลองนึกถึงสภาพพลเอกประยุทธ์ในเวลานี้เป็นสภาพที่ล่อแร่นะครับถ้าเป็นนักมวยก็บอบช้ำยับเยินนะครับไปไหนมาไหนมีแต่คนด่าไม่เหมือนเมื่อก่อนเป็นลุงตู่ขวัญใจเด็กๆแต่ทุกวันนี้ไปไหนมาไหนเด็กก็ด่าเด็กอนุบาลเห็นยังหัวเราะคนแก่ส่ายหน้าคนหนุ่มสาวเอื้อมระอาเพลงคืนความสุขกลายเป็นสัญลักษณ์ของผู้นำที่สร้างความทุกข์เสียงเชียร์หดหายกลายเป็นเสียงด่าเสียงโห่ไล่ไปลงพื้นที่ที่ไหนก็มีแต่คนด่ามีแต่คนสาปแช่งนะครับสวนทางกับพลเอกประวิตรที่ตอนนี้รุกการเมืองดุเดือดเข้มข้นนะครับรีแบรนด์ตัวเองทุกมิติเข้าสู่หนึ่งเดือนแล้วที่พลเอกประวิตรซึ่งแต่เดิมนั้นเคยมีอำนาจในฐานะรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมแต่เมื่อพลเอกประยุทธ์ เข้าสู่การเลือกตั้งปี หกสอง นะครับได้ยึดกระทรวงกลาโหมไปแล้วทำให้พลเอกประวิตรมีแค่ตำแหน่งลอยคือรองนายกนะครับหลังจากนั้นพลเอกประวิตรกลายเป็นเหมือนตัวตลกทางการเมืองเจอมรสุมนาฬิกาหรูถามอะไรก็ไม่รู้นะครับเดินกระย่องกระแย่งป้อแป้แต่ทันทีที่พลเอกประยุทธ์หลุดจากทำเนียบรัฐบาลเป็นการชั่วคราวตามคำสั่งศาลนั้นพลเอกประวิตรกระฉับกระเฉงถามอะไรรู้ ขอความเห็นอะไรตอบได้การลงพื้นที่ที่หนองบัวลำพูรีแบรนด์ตัวเองครั้งใหญ่นะครับจากลุงป้อมป้อแป้กลายเป็นลุงป้อมใส่กางเกงยีนทรงสลิมเข้ารูปรัดเปรี้ยนะครับแม้กระทั่งรองเท้าผ้าใบก็สีขาวจนวัยรุ่นแถวหนองบัวลำพูเห็นแล้วยังอายว่าทำไมลุงป้อมถึงดูเท่ได้มากขนาดนี้การลงพื้นที่หนองบัวลำพูเต็มไปด้วยการรีแบรนด์ตัวเองนะครับซึ่งเข้าใจว่าเป็นฝีมือของคุณนฤมลนะครับซึ่งก็เป็นคนที่มี บัญชีแค้นที่ต้องชำระกับพลเอกประยุทธ์เพราะว่าคนที่รีแบรนด์พลเอกประวิตรนั้นคือคนที่พลเอกประยุทธ์สั่งไล่พ้นครม.ไปนะครับพลเอกประวิตรไปที่ หนองบัวลำพูพร้อมกับคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับแล้วก็ประกาศความพร้อมของพรรคพลังประชารัฐในการเลือกตั้งนะครับรวมทั้งประกาศว่าถ้ามีการเลือกตั้งขอให้ประชาชนช่วยกันเลือกพรรคพลังประชารัฐไปแก้ปัญหาความยากจนให้กับคนไทยนะครับว่าที่ผู้สมัครสสขอนแก่นเขตสิบนะครับสมรักคำสิงห์ขึ้นเวทีด้วยนะครับแล้วก็ผมได้เจอคุณสมรักเดือนที่แล้วนะครับก็เล่าให้ผมฟังว่า สังคมด่าคุณสมรักตอนมาอยู่พลังประชารัฐแต่คนในเขตคุณสมรักชมคุณสมรักทั้งนั้นว่าทำถูกแล้วที่ไม่อยู่พรรคนี้เมื่อวานนี้ก็ขึ้นปราศัยนะครับว่าตอนนี้นะครับลงพื้นที่ทีไรมีแต่คนชื่นชมว่าได้มาอยู่พรรคนี้คือการทำเพื่อบ้านเกิดเมืองนอนอย่างแท้จริงดังนั้นฝั่งพลเอกประวิตรนั้นรีแบรนด์แล้วก็ขุนพลของพลเอกประวิตรนั้นก็มั่นใจสวนทางกับพลเอกประยุทธ์ที่หากท่านผู้ชมสังเกตนั้นเป็นภาวะของคนที่หมดสภาพนะครับลงพื้นที่ที่ระยองก็มีปัญหาเรื่องชาวบ้านตะโกนด่าว่าทำไมไม่ลงมาลุยน้ำเป็นปรากฏการณ์ซ้ำซากนะครับเหมือนกับตอนไปที่อยุธยาชาวบ้านก็ด่าอันนั้นเป็นกองเชียร์ด้วยกันยังด่าว่าทำไมไม่รู้จักลงมาทักประชาชนสื่อก็ด่าว่าแค่ลงไปดูน้ำท่วมต้องใส่รถกันกระสุนหรืออย่างไร ก่อนหน้านี้ปรากฏการลงน้ำท่วมนนทบุรีก็มีภาพของการตบหัวคนบนเรือนะครับเพราะฉะนั้นมันสวนทางการพลเอกประวิตรอาจจะไม่ใช่คนเกรดพรีเมียมที่ไปไหนคนชื่นชมแต่ว่าอย่างน้อยการด่าทอหรือ scandal หรือเรื่องอื้อฉาวตอนลงพื้นที่ไม่มีเท่ากับพลเอกประยุทธ์พลเอกประวิตร rebrand ตัวเองเป็นคนที่ยืดหยุ่นพลิกแพลงขณะที่พลเอกประยุทธ์นั้นเป็นคนแข็งทื่อตายตัวไม่มีเสน่ห์แม้กระทั่งลงพื้นที่อยุธระยองนะครับเดินก้าวข้ามพุ่มไม้นะครับจะไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์เกือบจะสะดุดหกล้มขาเกี่ยวกับพุ่มไม้เข่าทรุดงอลงกับพื้นปรากฏว่าเด็กหัวเราะกันสนั่นคลิปแพร่ระบาดคนมุงดูกันกลายเป็นตัวตลกทางการเมืองถึงแม้คลิปนี้สื่อทั้งหมดจะไม่มีการขยายก็ตามแต่โซเชียลเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้นั่นแปลว่าศรัทธาของประชาชนต่อพลเอกประยุทธ์ได้มลายหายไปอย่างสิ้นเชิงเรียบร้อยแล้วนะครับสสเจี๊ยบอมรัตน์นะครับวันนี้วันหยุดแต่ขยี้พลเอกประยุทธ์ไม่หยุดเคลื่อนไหว Twitter คึกคักนะครับหยิบประเด็นที่ตรงใจประชาชนไม่ว่าจะเป็นการที่รัฐมนตรีกลาโหมไปดูปัญหาน้ำท่วมนะครับแต่ว่าไปดูปัญหาน้ำท่วมเกิดเหตุการณ์คล้ายๆชัยภูมิคล้ายๆโคราชคล้ายๆระยองนั่นคือการลงพื้นที่ดูปัญหานั้นมักจะอยู่บนรถทหารนะครับแล้วก็ดูพื้นที่จากระยะไกลไม่มีการลงพื้นที่อย่างละเอียดไม่ดูชุมชนน้ำท่วมแล้วก็มักจะใช้ เวทีในการลงพื้นที่แก้ปัญหานั้นเป็นเวทีในการหาเสียงถือแต่ไมโครโฟนนะครับไม่ได้ใจประชาชนนะครับมีการ Twitter ข้อความหนึ่งดุดันนะครับใน Twitter ของสสอมรัตน์ขออนุญาตอ่านไม่ได้ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่สสอมรัตน์พูดนะครับแต่อ่านเพื่อสะท้อนว่าแม้กระทั่งวันหยุดสสอมรัตน์ก็ขยี้พลเอกประยุทธ์ท่านพูดแบบนี้นะครับว่าตรวจน้ำท่วมแบบฉับฉวยไม่ใช่กิจของรัฐมนตรีกลาโหมเฮงซวยแล้วก็มีแฮชแท็กประยุทธ์จันทร์โอชานะครับวันเดียวกันนี้นะครับคณะหลอมรวมประชาชนคุณจตุพรพรหมพันธ์แล้วก็นิติธรล้ำเหลือได้มีการเสวนาจัดเสวนานับหนึ่งประเทศไทย อำนาจอธิปไตยของปวงชนหลังสามสิบกันยาแล้วก็มีการแถลงยืนยันนะครับว่าจะมีการชุมนุมนะครับสามสิบกันยาแน่นอนนะครับจะเป็นการชุมนุมที่เกิดก่อนวันที่สามสิบกันยาเพราะวันนั้นจะเป็นการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญนะครับประกาศรวมตัวประชาชนหลายกลุ่มหนึ่งในนั้นก็คืออาจารย์สุลักษณ์ศิวลักษณ์นะครับจะขึ้นปราศัยเช่นเดียวกับปราโมทนาคอนทัพนะครับหนึ่งในคนที่เคยโค่นล้มคุณทักษิณปีสี่เก้าปฏิญญาฟินแลนด์สุริยะสายกตศิลาพิภพธงชัยสาวิทแก้วหวานอดีตพันธมิตรทั้งหมดนะครับจะขึ้นเวทีร่วมกับคุณจตุพรวันที่ยี่สิบห้าบ่ายโมงนี้ดังนั้นกองหนุนพลเอกประยุทธ์ได้ขาดตอนลงแล้วอย่างสิ้นเชิงต่อให้พลเอกประยุทธ์จะสร้างวาทกรรมว่าเป็นนายกขาดตอนแล้วเป็นนายกต่ออีกเกินแปดปีได้ก็ตามคุณจตุพรบอกว่าประเทศไทยไม่เคยเป็นมีนายกขาดตอนแต่ประเทศไทยนั้นขาดตอนมาแล้วแปดปีล้มเหลวทุกด้านอย่างสิ้นเชิงนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญของประเทศไทยการไม่รู้จักพอของพลเอกประยุทธ์ต้องหยุดการหยุดประยุทธ์จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างของประเทศไทยนะครับนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ยี่สิบห้าก่อนสามสิบกันยายนซึ่งจะเป็นวันตัดสินอนาคตของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ